สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ GundamProfile นะครับ รายการนี้นะครับ ในแต่ละคลิปเราจะยก mobile suit มาหนึ่งตัว แล้วเราจะมาดูกันว่า mobile suit ตัวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร มีคนขับเป็นใคร มีอาวุธอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ mobile suit ที่เราจะพูดถึงนั้นก็คือ OZ-13MS Gundam Epyon ครับ Epyon นะครับ มีความสูง 17.4 เมตร น้ำหนัก 8.5 ตัน ออกแบบโดยคุณคุนิโอะ โอคาวาระ อีเปียน หรืออาจอีกอย่างหนึ่งว่าเอพิออน เป็นภาษากรีกที่มีความหมายว่าต่อไปครับ อีเปียนเป็น MS แบบแปลงร่างได้ที่เทรสคุสลีนาดาพัฒนาขึ้นมาโดยใช้ข้อมูลของกันดั้มทั้ง 5 เครื่อง ได้แก่วิงกันดั้ม เชนลองกันดั้ม เฮฟวี่อาร์มกันดั้ม แซนร็อกกันดั้ม เดสไซกันดั้ม และข้อมูลของทอกีส กันดั้มอีเปียน ได้รับการออกแบบให้เป็นสุดยอดอาวุธในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว จึงทำให้ไม่มีอาวุธที่เป็นปืนเลย กันดั้มอีเปียนยังสามารถแปลงร่างเป็น Mobile Armor ที่มีลักษณะเหมือนมังกรสองหัว เพื่อเพิ่มความเร็ว และบินในชั้นบรรยากาศได้อีกด้วยครับ กันดั้มอีเปียนยังเป็น MS เครื่องที่ 2 ที่ติดตั้งระบบ Zero System ซึ่งเป็นระบบประมวลผลความเป็นไปได้ทั้งหมดของเหตุการณ์ในอนาคต ซึ่งจะคิดจากสภาพแวดล้อม สภาพจิตใจของนักบิน แล้วจึงส่งข้อมูลไปสู่สมองนักบินโดยตรง ซึ่งระบบ Zero System ของกันดั้มอีเปียนนั้น จะส่งข้อมูลผ่านหมวกนักบิน แทนหน้าจอในห้องควบคุม Zero System นั้นสามารถคำนวณเหตุการณ์ในอนาคตได้ แต่เนื่องจากการใช้งานระบบนี้ สภาพจิตใจของนักบินจะอยู่ในสภาพตึงเครียดมาก จิตใจที่วอกแวกแค่วูบเดียว จะทำให้ภาพในอนาคตที่ Zero System คำนวณออกมานั้น ผิดเพี้ยนไปได้ ซึ่งในผลที่ออกมานั้น มักจะมีภาพความตายอย่างน่าอนาถของนักบินอยู่ด้วยเสมอ การใช้งาน Zero System เป็นเวลานานจะทำให้นักบินเสียสติได้ครับ เดิมทีเทรสมอบกันดั้มเอเปียนให้กับฮีโร่ยุย ซึ่งฮีโร่นั้นได้นำไปต่อสู้กับกันดั้มวิงซีโร่ของเซ็กมาคริสหรือมิเรนโดพริสครับ ก่อนทั้งคู่จะแลกเปลี่ยน mobile suit กัน เซ็กได้ใช้กันดั้มเอเปียนไปเป็น MS ประจำตัว เพื่อทำการกบฏโดยกองกำลังไวท์แฟง เซ็กและเอเปียนได้หายสาบสูญไปหลังจากที่ใช้เอเปียนช่วยทำลายชิ้นส่วนของยานอวกาศริบ้า และนี่ก็คือข้อมูลของกันดั้มอีเปียนครับ ต่อมาเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ากันดั้มอีเปียนมีอาวุธอะไรบ้าง เนื่องจากอีเปียนไม่มีอาวุธที่เป็นปืนเลย อีเปียนจึงต้องใช้อาวุธที่เป็นอาวุธระยะใกล้เท่านั้นครับ อาวุธของกันดั้มอีเปียนก็คือ โล่แส้ความร้อนสูงที่ติดตั้งบริเวณโล่ beam sword ที่เชื่อมพลังงานโดยตรงจากเตาปฏิกรณ์ทำให้ beam sword นี้สามารถยืดไปเป็นอาวุธระยะไกลได้ครับ และนี่ก็คือข้อมูลย่อๆของอีเปียนกันดั้มนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในครั้งถัดๆไป ผมอยากจะทำเป็นซีรีส์สักหนึ่งซีรีส์นะครับ ซึ่งผมก็คิดมาได้ 2 ซีรีส์ ได้แก่ซีรีส์ที่ 1 ซีรีส์ Astray ซีรีส์ที่ 2 ซีรีส์ Iron Blood Orphans ก็เลยอยากจะรบกวนเพื่อนๆ ช่วยโหวตหน่อยนะครับ ว่าอยากดูซีรีส์ไหนมากกว่ากัน สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไร ก็สามารถบอกผมได้นะครับ ในเม้นต์วิดีโอหรือในแฟนเพจ และถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็สามารถกด Subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอ หรือไลค์เพจผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ